สวัสดีครับ ผมต้องจาก SABAY นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมโซฟารีไคลเนอร์รุ่นนี้เป็นรีไคลเนอร์3ที่นั่งนะครับ ชื่อรุ่นว่า Soft นะครับผมเป็นรุ่นหนานุ่มพิเศษนะครับ ตัวนี้จะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ2ตัวริมนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าแบบปุ่มกดด้านข้างแขนนะครับระบบไฟฟ้านี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบปุ่มกดหรือจะเป็นแบบรีโมทนะครับผมรีโมทก็สามารถจะดึงสายขึ้นมาวางบนหน้าตักได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกลางตัวนี้จะใช้เป็นระบบปรับแบบ manual นะครับ จะใช้เป็นสายดึงและใช้แรงดันเอานะครับ ตัวนี้จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเป็นกล่องที่วางแก้ว2ใบนะครับ แล้วก็มีฝากล่องเก็บของได้นะครับผม ชุดนี้จะหุ้มด้วยวัสดุหุ้มเป็น หนัง PU นะครับ เป็นหนังเทียมนะครับผมมีให้เลือกกว่า 50 สีนะครับ ลูกค้าสามารถออเดอร์เลือกได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่ชอบเป็นหนัง PU สามารถเลือกเป็นเปลี่ยนเป็นผ้าหุ้ม หรือว่าเป็นหนังแท้ผิวสัมผัสได้นะครับผมไปชมกันใช้งานกันนะครับผม อันนี้แบบปุ่มกดข้างแขนนะครับ เรากดแล้วก็ถ้าเราหยุดตามเลเวลไหนนะครับ ฟันเฟืองก็จะหยุดตามที่เราหยุดเลยนะครับผมตัวนี้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติครับผม ตัวนี้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นั่งก็สบายนะครับ อ่านหนังสือได้สบายนะครับผมหรือคนในครอบครัวจะใช้เป็นโซฟาสำหรับห้องดูหนัง home theater ก็เหมาะนะครับตัวนี้ ชุดนี้เวลาปรับเอนนอนได้อยู่ที่ประมาณ 170 องศานะครับ จะเกือบนอนราบได้เลยนะครับผมตัวนี้ อันนี้มาทดสอบตัวริมสุดตัวซ้ายเนี่ยนะครับผมเป็นระบบปรับไฟฟ้าแบบปุ่มกดเช่นเดียวกับตัวขวามือนะครับผม สังเกตนะครับ ถ้าผมกดแล้วหยุดนะครับ ก็สามารถหยุดตามที่นิ้วมือผมสัมผัสเลยนะครับผม เพราะตัวนี้จะบังคับด้วยระบบฟันเฟืองมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้สุดแล้วนะครับ แนวราบสุดประมาณ170 องศานะครับ ไม่ถึง 180 เนาะ ประมาณนี้ครับผม นอนสบายครับ นุ่มสบายเลยรุ่นนี้ เข้าห้องเปิดแอร์เย็นๆหน่อยนี่สบายครับหลับเพลินเลยครับตัวนี้ นะครับนั่งอ่านหนังสือได้ครับระดับนี้เลย ดูหนังดูทีวีนั่งเล่นเกมได้เลยสบายเลยครับผม เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผม คนในครอบครัวนะฮะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวกลางนะครับผมตัวกลางตัวนี้จะเป็นปรับแบบระบบ manual นะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ลูกค้าก็สามารถออเดอร์เพิ่มเติมเป็นไฟฟ้าได้นะครับผมทั้งหมด3ที่นั่งนี้นะครับผมลูกค้าสามารถออเดอร์ได้นะครับว่าชอบเป็นแบบปรับธรรมดา manual ใช้แรงดันเอาหรือว่าชอบเป็นแบบปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับผม ทั้ง3ตัวเลือกได้นะครับ ลูกค้าสามารถออเดอร์สั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าชอบเป็น1ที่นั่งก็สั่งได้นะครับ2ที่นั่ง2ที่นั่งมีกล่อง3ที่นั่ง4ที่นั่ง5ที่นั่งก็เพิ่มเติมเป็นตัวกลางเพิ่มขึ้นไปได้นะครับผมหรือจะเป็นตัวมีตัว base ตัวริมเป็น L shape ก็ได้นะครับตามความต้องการนะครับเดี๋ยวมาชมนะครับการใช้งานของตัวกลางนะครับแบบ manual นะครับ สายดึงด้านข้างนะครับพอปรับมาระดับนี้ต้องใช้ตัวดันนะครับผม ตัวนี้จะใช้ได้อยู่ประมาณ3ระดับนะครับถ้าใช้แรงดัน manual อันนี้ระดับนอนราบสุดแล้วนะครับผม ประมาณ170องศานะครับ ก็นั่งอ่านหนังสือได้นะครับใช้ตัวดันเข้ามารอพับเก็บนะครับตัวนี้ใช้แรงนิดนึงถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุมากกว่า70ปีขึ้นไปนี่น่าจะไม่มีแรงพอที่จะดันเก็บได้นะครับผม นี่ครับใช้ขาดันเข้าไปเลยนะครับกระแทกเข้าไปนะครับผมสำหรับระบบ manual นะฮะ ของก็เก็บของได้ครับมีที่วางแก้วนะครับผม สำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจบริการจากทาง SABAY นะครับผมก็สามารถ inbox เข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถามผมได้ตรงได้เลยนะครับผมถ้า ต้องการทราบข้อมูลสินค้าเบื้องต้นนะครับผมขนาดไซส์แล้วก็ราคานะครับผมแต่ละรุ่นเป็นยังไงให้ผมแนะนำได้นะครับผมยังไงสนใจยังไง inbox เข้ามานะครับผมต้อง SABAY นะครับยินดีให้บริการนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ